สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้มาผมมาพ้อกับช่องของอิสานป่าซางชาแนลนะครับ มามื้อนี้มาพร้อมสาวนางครับ พามากินอาหารชั้นสูงครับพี่น้องก้อยไข่มดแดงนะครับเนาะบ่าวโอไปแย่มาเอง ผักนี่ก็มีบักถั่ว ถั่วฝักยาว มี ผักกาด ผักชีนะครับ มีแตงกวานะครับ มีคุณนางเลิศนะครับใส่ผักอีเลิศนะครับแซ่บๆนำกันเด้อครับ หาปู หาปลามากินข้าวกับบ่าวโอพร้อมกับพร้อมกันนะครับแซ่บๆครับพี่น้องครับเอา หาข้าวหาปลามาเด้อพี่น้องเด้อ สดเอาเลยครับ บ่ต้องยอมครับโป้มๆเลยมื้อนี้ ครับ บ่าวโอกินข้าวคำใหญ่เด้อครับเด้อ อื้อหือ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ผักสวนหนึ่งครับมื้อนี้ ครับ ก้อยไข่มดแดงครับเน้นๆครับ เห็นบ่บุล่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย ผู้ใดยังบ่ทันกินข้าวกินปลานะครับ มาเด้อครับกินพร้อมบ่าวโอครับ กับสาวนาง แซ่บๆครับผม อาหารชั้นสูงครับมื้อนี้ สดเอาเลยสาวนาง แซ่บบ่ครับ
แซ่บอยู่ ก้อยไข่มดแดง ได้กินครั้งแรกของปี
ปีหนึ่งมี มีเที่ยเดียวนะครับ เนี่ย ก้อยไข่มดแดง ปีละครั้งครับ อาหารชั้นสูง บ่าวโอ๋ไปแง่มดแดงกัดน้องแกนครับเต็มเลย แซ่บครับพี่น้อง
โดนจั่งได้มากินเนาะ อ่าก็ได้มากิน
สดครับยังไง
ได้มากินเทื่อแรกก็แซ่บ
ช่วงนี้อาจจะมีคลิป แบบนี้นะครับเพราะว่าตามอาหารตามฤดูกาลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อนี้ก็ไข่มดแดงเนาะนี่นะครับ แซ่บๆครับผม ผักหลายครับ มื้อนี้ จักสิกินผักหยังแหน่ หลายบ่ครับผักผักเอามาสวนหนึ่งครับมื้อนี้ ผักกาดครับ
มาแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บคัก บ่ได้กินโดน หาก็ได้กิน เทื่อแรก
ผักชีครับ ผักชีครับ สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องเลย ฟินครับ แซ่บๆครับคำนี้มอบให้ เอฟ ซี สุปูทุกคนนะครับเนาะ แซ่บครับ สดคำใหญ่ๆสาวนาง บ่เบิดเด้อเจ้า ครับคำข้าวใหญ่ บ่แม่นว่ากินบักยองนะครับบ่าวโอกินทรงนี้นะครับ บ่าวโอ คำข้าวใหญ่ครับ คำข้าวใหญ่มาแต่ พ่อเพิ่นล่ะครับ อื้อหือ
อืมเผ็ด
เผ็ดอยู่เดะเนาะ อยากจะสู้มาให้นะสาวนะ บ่าวโอก็เหี่ยแตกคือกันครับ อืมครับเผ็ดอยู่เดะครับเลี้ยงปลา อืม อืม อืมครับ เน้นๆครับไข่มดแดง อื้อหือ อืม แซ่บครับพี่น้อง วิธีทำบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ญ้อนว่าเวลาน้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่าวโอ เวลานี้บ่าวโอก็สิเฮ็ดให้เบิ่งดอกเนาะครับเนาะ อืม จวดพี่น้องจวด ก้อยไข่มดแดง สาวนางเพิ่น ซอยบักพริกหล่อใส่ครับ
ผู้ใดอยากใกล้ก้อยไข่มดแดงก็มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
ช่วงนี้ บ้านเรากำลังสิเป็นนะครับแต่ว่าไข่ยังบ่ทันตรงปานใดครับ ก็สิเป็นบางพื้นที่นะครับนะ หม้องใดฝนตกแรงๆ ก็สิตรงไข่ก็สิตรงแหน่ หม้องใดบ่มีฝนก็สิ บ่ทันตรงนะครับเนาะ สุดยอดครับมื้อ ปีละเที่ยครับ อืมฟิน ฟินแรงพี่น้อง อื้อหือ อืม ว้า ได้การอยู่พี่น้องพริกหล่อ อื้อหือ พี่น้อง หน่วยน้อยคุณภาพนี่โอ๊ย จั่งซี้จั่งซี้เลยครับ
เล็กพริกขี้หนูบ่ ความเผ็ด
อืม
ต้องกินทั้งไห้พี่น้องเอ้ย
อือหือ
มันดีอยู่ใต้ผักนี่
อืมสดเอาคำใหญ่เจ้า
สดถือว่าพริกกับเผ็ดอยู่เด้เนาะ
ผักก็หลายเด้อครับแต่ว่าสิกินผักหยังนะ ผักมื้อนี้สวนหนึ่งนะพ่อแม่พี่น้อง คัก
อืม แซ่บคัก
แซ่บบ่
แซ่บคักพี่น้อง ไม่ได้กินโดนละ ได้กินครั้งแรกของปี
กิน คำนี้ให้สดเอาสดเอาเลย จะยอมบ่เบิดเลย แค่บ่เบิดแล้วนี่เสียเลยครับ ดู
กินเลยเจ้า
คำนี้มอบให้ เอฟ ซี พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับนี่ครับแซ่บๆครับผม อื้อหือ ขอให้พี่น้องนะครับ จวดได้เลย เด้อ คำนี้ให้สามารถ อื้อหือ อืม แซ่บพี่น้อง เนี่ย นี่ค่อยได้อรรถรสตัวครับเนี่ย คำน้อยๆมันยอมมันว่า บ่อรรถรสครับ อืม อืมตามน้ำเสียครับ นี่เอาจับ
หือ
กินน้ำ
หิวน้ำ
อืม กินอิ่มนะ กินแล้ว สดกินมันเบิดแม่นี่
หิวน้ำ
เอานะ อืม
ก็ให้น้ำ
สด ทำไง สด อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อืม ถ้าแม่นซื้อเขานี่ก็โลละ ถ้าแม่นอยู่นี่นะครับถ้าแม่นอยู่ชลบุรีเนี่ยก็ ตอนนี้บ่าวโอเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีครับ โลละห้าร้อยครับ ไข่มดแดง เสร็จแล้ว โลละห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาท ไข่มดแดง นี่ บ่าวโอก็รู้จักหม้องหาอยู่หากินอยู่นะครับ บ่าวโอก็ไปหาเนาะหม้องมันเคยมีซุปีเนาะ แต่ว่าตอนนี้มีแต่ไข่ผากครับ มีไข่ตรงๆก็สิเป็นบางครั้ง เพราะว่าฝนยังบ่ทันได้ เอามันเบิด อืมส่วนเลย อืม
อืมเบิดเลยเจ้า
อืม เบิดไอแลดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักครับ แซ่บแฮงบ่เจ้า
แซ่บ
แซ่บอ่ะ อืม อันนี้ก็มี รังอาหารนะครับพี่น้อง สมเนาะ เอานะครับฝากพี่ต้อนน้องนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็บ่าวโอกับสาวนางนะครับพามากินก้อยไข่มดแดงนะครับมื้อนี้กินของสูงครับมื้อนี้ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้บ่าวโอกับสาวนางนะครับ สำหรับช่องอิสานป่าซาง Channel นะครับ ก็ขอบคุณทุกแรงกำลังใจนะครับช่วงนี้ก็ให้ดูแลสุขภาพร่างกายกันแน่เนาะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ คือว่าล่ะครับโควิดระบาดเนาะ ก็ กินร้อนช้อนกลางก็ ล้างมือขยันล้างมือนะครับ ออกไปข้างนอกก็ใส่แมสเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ บ่าวโอกับสาวนางก็ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้จักหน่อยนะมักก็ไลค์ถูกใจก็แชร์บ่าวโอแหน่เด้อครับเด้อ กดซับสไครบ์แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อครับ เพื่อสิ บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโอกับสาวนางก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ